สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอต้นแอปเปิลค่ะ ริมถนนสองต้น ดกมากเลยค่ะเนี่ย ต้นเตี้ย โอ้โห แบบดีใจมากเลยเจอที่เก็บแอปเปิลอีกที่หนึ่งละ เนี่ยดูสิ เต็มเลยอะ แดงใหญ่เลยค่ะ นี่ลูกนี้ นี่ค่ะดูสิ สวยมากเลยค่ะนี่ นี่อีก นี่ก็อีกสองลูกนี่ค่ะ แดงสวยเชียวค่ะ โหแบบเยอะมากค่ะ แล้วต้นมันเตี้ยด้วยนะคะ แต่ว่ามันอยู่ริมถนนนะคะ มันจะได้ยินเสียงรถวิ่งไปมานิดหนึ่งโอ้โห งามๆทั้งนั้นเลยเนี่ย วันนี้เอาถุง ถุงไอ้กระดาษมาใบหนึ่งนะคะ จะมาเก็บ นู่นอีกต้นหนึ่งค่ะนี่ นี่ นี่ดูเพื่อนๆดู เป็นไงคะนี่ สวยมากเลยค่ะ นี่ขนาดร่วงนะคะ ที่ร่วงหล่นนี่นะคะ และที่ที่อยู่บนต้นนี่ นี่ดูโหแบบ ดกมากแล้วมันเล็กแล้วแบบคือมันเตี้ยค่ะ ต้นก็เล็กนะ แต่ดกมากเลยอะ่ะ เนี่ย เสียงแบบคนถ่ายคลิปค่อนข้างจะตื่นเต้นนะคะ <laughs> มนุษย์ป้า หาแหล่งแอปเปิ้ลนี่ดูลูกนี้เบิ่มเลย นี่ค่ะ สวยเชียวค่ะนี่ โอ้โห นี่ดูสิ พี่น้อง ชาวประชาชาวโลก ดูค่ะ นี่ เนี่ย รู้งี้เอาตะกร้ามาด้วยก็ดีนะเนี่ย เอาแค่ถุงกระดาษมาหน่อยนึง แต่เก็บไปเยอะก็ทานไม่หมดอะ เนี่ยดูสิ มันสวยจริงๆอ่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเก็บสักหน่อยดีกว่า เก็บใส่ถุงกลับบ้านดีกว่า